สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับช่องเจสซี่เฟย่าน่ารักทีวีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจสซี่เฟย่าน่ารักทีวีค่ะ
วันนี้เราจะมากิน โซดาญี่ปุ่นกันนะคะ
ดาญี่ปุ่นค่ะ
แต่เราต้องกดลูกแก้วลงมาแล้วมันก็จะซ่า เราไปซื้อมา เราเคยกินแล้วแต่เป็นอีกรสหนึ่งเราจะมากินรสเมลอนกันค่ะอ่ะพี่เจแกะเลย แกะได้หรือเปล่า ตื่นเต้นตื่นเต้น
อุ้ยทุกคน อุ้ยดูสิด้านบนเป็นลูกแก้วอ่ะ
อุ้ยหอม
หอมเลยยังไม่ได้แกะอันนี้ออกเลย
ได้กลิ่นอะไรนะ
มากดกันเลยนะ
เอาไว้ไหนอ่ะ
มากดกันเลยนะ
ไว้อย่างนี้ก่อนละกัน อุ้ยอยากกดด้วยอ่ะ
โอ้ย
แต่มันไม่ฟูที่เราต้อง
หอมมากเลยอ่ะเทใส่แก้วไหม
มันเป็นลูกแก้วอะไร เราก็จะมากินใส่แก้วกันนะคะ แล้วขอก่อน
โอ้ย
ลองชิมก่อน
อุ้ย
มา
อุ้ย
กินกันเลย อร่อยแต่ต้องกินกับน้ำแข็ง กลิ่นแปลกๆ
กินแปลก
แต่รสชาติได้อยู่ ถือว่าให้7 เต็ม 10พี่เจให้เท่าไหร่
ๆให้ 7.5ค่ะ รสชาติแปลกๆแต่กลิ่นหอมมากเลยนะ
หอมเหรอ
นี่กลิ่นหอมดูดมตรงนี้ กลิ่นหอม
มันคือลูกแก้วอะไร
ก็อร่อยนะ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ รสชาติคล้ายๆกับ อะไรสักอย่าง
เหมือนเมลอนซ่า
รสชาติเหมือนเค้กอะ รสชาติเหมือนเค้กจริงๆนะ
อ้าวเอาไม่ออก
อ้าวลูกแก้ว ระวังนะ
อุ้ย แมลงอะไรบินออกมา
อะไร
หมดแล้ว
อร่อยจ้า
เอาแม่ทิ้งให้
ไม่เป็นไร ดูดิลูกแก้วกิ้งไปกิ้งมาอยู่ได้
อุ้ย แต่ถ้ากินปกติอะ
ฮะ
รสชาติจะแปลกแต่ถ้าทำอย่างนี้ จะอร่อยอ่ะ
<laughs> มั่วแล้ว
อุ้ยจริงมันหวาน หวานกว่าปกติอ่ะ
<laughs> มีใจแล้วมั้ย
ความคิดเห็นส่วนตัว
อะถ้ากินแบบนี้ได้คะแนนเท่าไหร่
ให้10 เต็ม 10แต่ถ้ากินแบบเมื่อกี้ให้7 เต็ม 10
ดูเวอร์มากเลยอ่ะ
รสชาติตอนแรกที่กินมันจะเป็นรสชาติ เมลอนซ่าๆแปลกๆแต่ถ้ากินแบบเมื่อกี้ที่บอกว่าอร่อยอ่ะ มันรู้สึกแบบเมลอนซ่าๆหวานๆนะพี่เจนะความรู้สึกยัง
ก็รู้สึกซ่าๆรสชาติเมลอน
รสชาติ
แต่ทำไมจะได้กินแล้วรสชาติเหมือนมีเค้กเค้กนิดนึงเลยอ่ะ แปลกจัง มันไม่เหมือนกันหรอ
ไม่รู้แต่อยากได้ลูกแก้วเลยนะ
อยากได้ลูกแก้ว
เอาออกยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันสิ
วิธีเอาออกยังไง
ต้องเปิดฝาเหรอ
เปิดไฟได้
เธอจะเปิดหรอ
เปิดได้ไหม
เขาไม่เปิดหรือเปล่า เขาล็อกไว้ไม่เปิด
ล็อกยังไง
ไม่รู้ มันดูแกะไม่ได้เลยนะเธอ เขาปิดแบบนี้เขาไม่ให้ลูกแก้วมันออกมาหรือเปล่า บางคนเขากินแบบกระดกไง มันก็เลยแกะออกยาก ดูดิแปลก
มันเป็นลูกแก้วใส
ที่เขาใส่ลูกแก้วทำให้มันซ่าหรือเปล่า
เกี่ยวด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน หมดแล้ว
มาแล้วนะคะทุกคน ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ น้องเฟย่ากับน้อง พี่เจ๊ไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ย น้องพี่เจ๊